สวัสดีครับ
อันนี้ก็ลูกค้า
อ๋อมามาจากกระบี่นะ
โอ้ลูกค้า
เอ๊ะไม่ไม่อ๋อที่ลูกค้าบอกมาจากกระบี่นะใช่ใช่ใช่เดี๋ยวให้เด็กเขา
ลูกค้าจากกระบี่นะครับ
ลูกค้าจะ
เมื่อวานบอกแล้วไม่
มาจากกระบี่อำเภอปลายพระยาค่ะ
บอกแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับ
อ๋อจากกระบี่
เหรอ
โอ้ลูกปาไป
เอ๊ะจากไอ้จากนี่ไปกระบี่กี่โมงเนี่ย
ก็
กี่ชั่วโมง
เอ่อประมาณคือผมจะถ้าไม่แวกไหนก็น่าจะถึงค่ำๆแต่ตอนนี้ผมจะไปเรื่อยๆอย่างนั้น
อืม
ขับไปเรื่อยๆ
ใช่
ขับกี่คน
เนี่ยสองคน
คนขับสองคนแต่กะว่าจะแวะนอนที่
อ๋อค่อยๆขับ
เดี๋ยวอาจจะนอนแถวนี้
แวะไหม
อ่าค่ะ
ที่แวะบอกแวะนอนก่อน
แวะนอนพักก่อน
น่าจะน่าจะแถว
โอ้อันนี้
ที่แถว
เพชรบุรี
อันอันนี้ลูกค้าชุดชุดใหญ่เลยเอา
หัวหิน
นี่
ไป
นี่ไง
คือติดตามกันมาตลอด
โอ
ครับ
้
ก็
ประทับประทับใจนากาชิยังไง
ใช่ ก็รู้สึกว่ามีความจริงใจ
เออ
นะครับจริงใจแล้วก็
นี่เฮียเขา
และอ่าพูดง่ายๆว่าไม่หลอกลูกค้าที่บ้านร้านก็เยอะนะ
เออ
นะฮะเยอะเยอะครับไปทางใต้เยอะฮะช่วงนี้ไปทาง
อ๋อครับครับอันนี้ก็
เนี่ยน้องสาวยังบอกว่าทำไมต้องมาซื้อที่นี่อ่ะ
ไปนะ
โอ้ โอ้มาไกลนะมาไกลมากมาไกลมาก
มาไกลมาไกลมาตามความฝันคนชอบ
ไม่ไม่ ไม่หรอกคือคืออย่างเฮียต้อยเนี่ย เอ่อมาถึงเนี่ย จะแนะนำก่อนจะถามก่อนว่าเอาไปใช้งานอะไรอย่างเงี้ยมาเนี่ยไปใช้งานอะไร
ค่ะ
แล้วก็แนะนำ
ครับ
แนะนำอย่างเดียวนะแนะนำแล้วก็สุดท้ายเนี่ย ก็ ลูกค้าต้องตัดสินใจเองที่ที่เฮียต้อยบอกต้องตัดสินใจเองนะ
ใช่ใช่
อ่า
แนะนำบอกแล้วก็เปิดให้ฟังว่าไอ้นี่เป็นอย่างนี้เสียงที่เป็นอย่างนี้
ใช่
การใส่เป็นอย่างนี้ใส่ตู้เป็นอย่างนี้
อ่า
มันขึ้นอยู่กับงบประมาณด้วยไง
ใช่เนี่ยไอ้นี่กลับไปตัดสินใจน้องชายบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นก้อนกอยตัวนี้เนาะเลยตัดสินใจ
นะ แต่ถ้าถ้าเฮียต้อยจะทำพวกนี้นะจะทำทำดีเลยฮะ
อืม
ไม่ ทำแบบลูกค้าสังเกตไหมทำก็ทำดีไปเลยทำทำก็ ทำแข็งแรงไปเลยฮะทำแข็งแรงไปเลยนะอ่า
มันมันปิดเปิด
ใช่ใช่
อย่างพวกเราก็อยากได้ของคุณภาพ
กันกันน้อยได้
ใช่ใช่
แล้วก็กันน้ำได้ด้วย
ไหม
กันน้ำฮะทำทำ
ได้ได้
อ่าใช่ค่ะ
ดีไปเลย
ผมจะให้พี่เม่นเอาไว้
จะทำแบบบางๆถูกๆไม่เอาไม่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 
เฮีย อยากได้สายนั้นสายไอ้ มันที่มันไม่ไม่ที่มันออกจากออกจากมิกแล้วก็ไปเข้า
สายโทรศัพท์สายโน้ตบุ๊ก
pre นั้น
ทีวี
ใช่เข้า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 
ทีวีใช่ไหม
pre เลย
ออกจากมิก
สายสัญญาณ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแถมให้เดี๋ยวแถมให้
ค่ะ
เอาเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวแถมให้ไม่ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวแถมให้เลย
อ๋อ แล้วแล้วสายโน้ตบุ๊กอ่ะ
สายโน้ตอาแถม เอามาไอ้สายโน้ตบุ๊กเดี๋ยวเดี๋ยวแถมให้อีกอีกเส้นหนึ่ง
เอาได้ขอบคุณครับขอบ
ไอ้สายที่ว่าขอบคุณครับ
เนี่ยเดี๋ยวมาอีกใช่ใช่เงี้ยบอกว่ามาอีกนะเนี่ยเนี่ย
จะมาอีกยังจะมาเอาเองอีก
แม้หัวใจของฉันสลายเสียใจแค่ไหน
You are listening to D J J R in the mix.
ทุกครั้งที่นึกถึง
You are listening to D J J R in the mix.
ทำไว้
อันนี้อันนี้คิวจองเยอะเลยนะเฮียนะ
เนี่ยเนี่ยนี่วันจันทร์จะไปส่ง อันนี้หลวงพ่อเขา อันนี้ก็ของหลวงพ่อที่นครศรีธรรมราช
เดี๋ยวบอกลูกค้านิดนึงว่าสามารถรับชมที่ช่องเราช่องอะไร
ช่องพี่พจน์ดิ
ของของนากาชิ ของไม่
ขอใช่ใช่ตู้ลำโพงนากาชินะ
ของของนาของของนากาชิไงตู้ลำโพงนากาชินะ
ช่องตู้ลำโพงนากาชิ
เออนั่นแหละคือสามารถไปรับชมคลิปที่นั่นได้นะครับตู้ลำโพงนะ
ได้ได้ครับ ช่องตู้ลำโพงนากาชินะ
ช่องตู้ลำโพง
ลูกค้ากดไปเลย TikTok
TikTok ก็มี เห็นเห็นของ TikTok
TikTok จะ ช่องช่องตู้ลำโพงนากา
ลองทุกช่องทางนะทั้งเพจทั้งนี้ด้วยนะครับก็ติดตามได้นะครับนะ
นะฮะมีมีทุกช่องทางเลยนะของคือของบริษัทเนี่ย ก็จะมีเอ่อเอ่อลูกค้าส่งเก็บเงินปลายทาง ลูกค้าสั่งได้เลยฮะลูกค้าสบายใจได้ฮะไม่ไอเรื่องไอเรื่องไอเรื่องไม่ตรงปกมันเพราะว่าจริงๆบริษัทมันทำไม่ได้ว่าบริษัทต้อง <laughs> มันต้องต้องตรงเป๊ะเลยฮะทุกอย่างต้องเป๊ะหมดเลยฮะมัน
เออ
<laughs> ไม่ได้แล้วก็บิลเบิร์นก็ต้องออกกันตามระบบหมดนะ
อ๋อครับเออคือคือ
ลูกค้าสบายใจได้นะเอาอย่างนี้
ครับผมคือ ทำตามระบบนะเฮียนะ
อ่า ถ้าลูกค้าสั่งของเนี่ย
ครับ
เอ่อเฮียต้อยรับประกันให้ลูกค้าแล้วกัน
ครับผม
ลูกค้าไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นละ เอาเอาตัวเฮียต้อยรับประกันให้นะ
อ๋อครับครับผมครับ
เดี๋ยวลูกค้าจะได้สบายใจไง
ครับเอออันนี้ก็ต้องบอกอีกช่องทางนะครับ
เดี๋ยว
คือหลายช่องทางนะครับ
ได้นะ
ทั้ง TikTok
เออนี่ไงโครงหล่อถ้าลูกค้าต้องต้องการโครงหล่อ
อันนี้นะครับ นี่มาดูว่าเป็นโครงหล่อเป็นยังไงเดี๋ยวผม
อย่างเงี้ย อันนี้อันนี้แม่เหล็กก้อนเดียว
ครับผม
ของแบรนด์นากาชิแม่เหล็กก้อนเดียวจะไว้สี่นิ้วนะ ก็ตัวนี้พันสองร้อยวัตต์ถ้าโครงปั๊มพันวัตต์
ครับผม
แต่ว่าโครงหล่อพันสองร้อยวัตต์แต่ถ้าลูกค้าจะเอาแม่เหล็กสองก้อน
นี่นะ
ก็บอกแอดมินได้เลยนะ
อันนี้ก็คือสองก้อนนะครับหนาขึ้น
ก็เพิ่มตังค์ แม่เหล็กสองก้อนตัวนี้จะเป็น แม่เหล็กสองก้อนกระดาษแข็งๆนะลูกค้าบอกแอดมินได้เลยว่าขอเป็นแม่เหล็กสองก้อนก็ทางโรงงานก็จะใส่แม่เหล็กสองก้อนก็จะติดโบแดงไว้สองดวง
ครับ ครับผม โอ้
<laughs> เป็นแม่เหล็กสองก้อน
ของเรามีสัญลักษณ์โบแดงให้เลย
เลือกเลือกได้นะเลือกได้ต้อง
เนี่ยครับ
ดอกเดิกก็ต้องเป็นแบรนด์นากาชิหมดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายไว้หน่อยไง
เนี่ย
โอเคครับ
อย่างชุดอย่างเงี้ยจัดชุดไว้ให้ลูกค้าเลือก
นี่ครับ โหอันนี้จัดคือจัดเตรียมพร้อมเลยนะเฮียนะ
เตรียมบอลูกค้าเข้ามาก็เลือกได้เลยว่าอาจจะเอาเสียงกลางโรงแรมถ้าถ้าลูกค้าจะเอาตู้ไอ้อันนี้เขาเรียกเป็นไม้เนื้อแข็งที่ต้อยบอกไม้เนื้อแข็งยี่สิบมิล
เออเลือกได้เลยเราสามารถดู อ๋ออันนี้ อ๋ออันนี้คือไม้เนื้อแข็งนะครับกับเมื่อกี้เป็นไม้ไม้เกรดเอนะ
เนี่ยฮะคือคืออ่า ใช่ใช่อันนี้เหน็บได้ไหมเนี่ย
อ๋อ ได้ได้เฮีย
ได้ เดี๋ยวขี้เกียจถือ เหน็บยังไงเนี่ย
ได้ได้เฮียพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวผมเหน็บให้ พอดีมันไอ้นี่ไง ผมต้องใช้ตัวนี้เผื่อเฮียเปิดเฮียเผื่อเฮียเปิดเสียงแล้วมัน
อ๋อได้ได้เหน็บได้ไหม อันนั้น เนี่ยคือคือลูกค้าที่ที่ที่เฮียต้อยบอกไม้เนื้อแข็งอ่ะ
ครับ
มันเป็นอย่างนี้ฮะ
อืม
ยี่สิบมิลนะเฮียต้อยให้เขาจะใช้ไม้เศษไม้ทั้งหลายแหล่เศษไม้ทุกทุกชนิดเลย
ครับอัดเข้าไปนะ ครับ
บดบดบดละอัดแล้วก็เคลือบผิว
อืม ครับผม
เคลือบผิวกันน้ำฮะแต่ไม่ใช่ว่าตากฝนนะน้ำหกอย่างเงี้ยได้อะไรได้
อืม แต่ก็คงไม่มีใครเอาไปตากลุยน้ำมากขนาดนั้นเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือถ้าเกิดลูกค้า ราคาย่อมหน่อย
ครับผม
แต่มันตัดเปลืองมีด มีดต้องรับตลอดมันมันมันบางทีมีเศษอะไรตัดตัดยากหน่อย
<laughs> เออใช่ครับ
ก็จะต้องจะใช้ไม้อย่างนี้อย่างเดียวนะ
ครับผม
ก็ลูกค้าเลือกได้ใส่ใส่โครงหล่อ จะใส่โครงหล่อใส่เอ่อจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไม้อัดไม้อัดเอ่อจะต้อยก็จะทำเป็นถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นไม้อัด
ครับ
บอกไม้อัดขอบเป็นขอบเหล็ก
ขอบเหล็กไม่อัดก็
อ่าขอบเหล็กไม้อัด
แล้วแต่เราสั่ง
ตัวตัวนี้ตัวท็อปเลยนะตัวท็อปตัวเป็นตัวท็อปของ
เออ ตัวท็อป ตัวท็อปเลยตัวนี้สวยมาก
ตัวตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยฮะสิบแปดสิบแปดสิบห้าเฮียต้อยทำหมดหรอ
ครับผม
ทำทำให้ลูกค้าเลือกหลาย ๆ หลายๆราคาหลายๆเกรดก็มามาถึงนะลูกค้าเลือกได้เลย
ครับผม ก็คือตามกำลังทรัพย์ของเราเนาะ
ใช่ใช่เออนี่อาเดตตัวนี้ของปั๊มก็ให้ลูกค้าดูหมดอ่ะ
โอ้ อันนี้ อันนี้โคมปั๊มใช่ไหม
ตัวนี้จะเป็นของปั๊มตัวนี้พันวัตต์นะลูกค้า
โอ้ โอ้ตัวนี้ขนาดโคมปั๊มยังใหญ่เลย
ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
พันวัตต์แต่ว่า
เดี๋ยวเฮียถือนิดนึงผมถ่ายภาพไป
นะ แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบนะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบ
โอ้ตัวนี้สิบแปด
ตัวนี้เป็นโครงปั๊ม
ตัวนี้สิบแปดนิ้ว
สิบแปดนะสิบแปดสิบแปดโครงปั๊มตัวนี้พันวัตต์
แปดนิ้วโคมปั๊มนะครับ ครับผม
พันวัตต์อันนี้ก็พวกตู้พวกนี้ก็เป็นตู้ธรรมดาไม่มี network นะต่อตรงเลยต่อตรงแต่แหลมนะก็จะมีซี
โอ้อันนี้คือโปรเดนี้ออกแบบสวยนะเนี่ย
สองนะ อ่า ตัวนี้เป็นแหลมจรวดสิบห้า
อืม
ห้าร้อยวัตต์ตัวนี้ห้าร้อยวัตต์
เนี่ย
เป็นแหลมจรวดดอกสิบห้า ห้าร้อยวัตต์นะแต่ถ้าเกิดอยู่ในชุด
ครับผม
ถ้าอยู่ในชุดที่ที่ลูกค้าดูดูอยู่ในชุดสองคูณสอง สิบแปดรู้สึกจะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยนะ
ครับ
มันก็จะเป็นชุดโครงปั๊มโครงปั๊มจะเป็นลูกค้าจะได้เสียงกลางสี่ร้อยวัตต์สี่ร้อยวัตต์นี่ก็คือแหลมจรวดตัวเดียวกันถ้าลูกค้าจะเพิ่มจะเพิ่มเป็นห้าร้อยวัตต์ถ้าลูกค้าบอกแอดมินได้เลยนะขอเพิ่มเป็นห้าร้อยวัตต์ก็
อืม ครับผม
ก็ลูกราคาก็จะก็จะบวกไปแต่ power ก็ยังเป็นตัวเดิม power พวก power จะเป็นอันนี้ลูกค้ามาที่ไหนที่ที่ที่จะมารับเดี๋ยวจะมารับกระบี่ใช่ไหม
อันนี้ลูกค้าจากกระบี่นะครับเนี่ย
กระบี่ลูกค้ามาจากกระบี่
คือซีล
เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วฮะ
เวลาส่งแล้วก็ซีลอย่างนี้อะไรเงี้ย
ซีนซีนก็ว่าเพราะว่าใส่กล่องเพราะฝนมันตกไง
อืม อืม
ใส่กล่องไม่ได้ต้องซีนอย่างดี
เหมือนเหมือนว่าเราจัดส่งนี่คือเราดูแลอย่างดีนะ
ดูแลเดี๋ยวเดี๋ยวเขามารับเองมาจากกระบี่
นี่
อันนี้ก็เดี๋ยวต้องห่อให้เด็กเขาห่อ
ครับผม
เด็กเขาอันนี้จัดใส่ใส่เป็นตู้
อันนี้เราก็มีอุปกรณ์
อันนี้เป็นตู้โรงแรมฮะ
การซีลกันกันโดนฝนโดนอะไรด้วยนะเฮียนะ
ลูกค้าก็ โดนฝนอันนี้เดี๋ยวจะต้องเดี๋ยวมาถึงปุ๊บ ก็ไอ้ที่ยังไม่ห่อเนี่ยก็เดี๋ยวจะเปิดจะเปิดให้เขาดูก่อนฮะ
อ๋อครับ
เปิดให้เขาดูว่าเออข้างในข้างในครบนะแล้วค่อยค่อยห่อ
อันนี้ก็คือ
นี่เป็นตู้โรงแรม
อันนี้ก็ห่ออย่างดีเลย
อันนี้เป็นไม้อัดเพราะว่าทางทางใต้มันเข้าฝนมันตกไง
อืมห่อ
ไอ้ที่เป็นสิบห้า บีวี
ครับ
ไม้อัด
คือเราก็จะห่อหุ้มแบบอย่างดีนะครับไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวโดนฝนโดนเปียก
เนี่ย ห่อ ใช่ใช่ ก็มีกล่องนะไม่ใช่ไม่มีแต่ว่ามีกล่องแต่ไม่ใส่กล่องฮะเพราะว่า
<laughs> อ๋อมี อ๋อ
เวลาขึ้นรถฝนตกเนี่ย
อืม
มันกล่องมันจะเละเทะไปหมดเลยก็ให้ห่อเอา
ครับผม
นี่เดี๋ยวเขาคงใกล้มาถึงแล้วล่ะ
ครับผมนี่ก็
เดี๋ยวเขาเขาคงมาจากกระบี่
นี่ก็เตรียมไว้ให้ลูกค้านะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคงมาล้อลงล้อลากลูกค้าก็บอกแอดมินได้เลยนะต้องการล้อลากเท่าไหร่ทาง
อืม
ทางบริษัทก็ ที่มาถึงโรงงานก็มีหมดนะมีทุกอย่างให้ลูกค้าเลือก
คือ คือของเรานี่มีทั้งบลูทูธก็มีนะ
มีมีหมดฮะมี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 หมดฮะ
มีบลูทูธล้อลากอะไรอย่างนี้นะ แบบสำหรับลูกค้าที่แบบไม่ต้องการพ่วงมากอาจจะเอาไปตู้หนึ่งไปร้องคาราโอเกะอย่างนี้ได้เลย
อ๋อไปร้องเล่นๆบางทีตัวนี้ก็
เออ
รู้สึกจะจากสามพันฝ่าเหลือสองพันแปดเองฮะ
อ๋อนี่นะครับนะรับชมคลิปได้นะครับในคลิปของ
ราคา อ่า อยู่ก็อยู่ในตู้ช่องตู้ลำโพงฮะนากาชิต้องตู้ลำโพงนากาชิ
ตู้ลำโพงนากาชินะครับครับผม ครับผม
แล้วก็ลูกค้าเลือกได้ฮะก็จะเอาเป็นทรง อันนี้ก็เป็นไม้เนื้อแข็งธรรมดานะไม่ใช่ไม้อัดนะ
อันนี้อันนี้ติด
อันนี้ออเดอร์หกอันนี้ติด
อันนี้ติดสีแดงเลยนะ
สีแดงก็คือนี่ที่บอกไงสัญลักษณ์ก็คือโครงหล่อ
<laughs> อันนี้สัญลักษณ์สัญลักษณ์เออ อ๋อ
โครงหล่อโครงหล่อแม่เหล็กชั้นเดียวไอ้ตัวนี้สามร้อยไอ้ตัวนี้ห้าร้อยวัตต์ไง
ครับผม ครับ
แล้วลูกค้าจะเสริมเสริมเป็นกล่องแหลมกล่องแหลมคู่กล่องแหลมเดียวลูกค้าบอกแอดมินได้เลยนะว่าต้องการอะไร
อืม
เข้ามาที่บริษัทนากาชิที่เดียวจบฮะ <laughs> นะลูกค้าโทรมาได้เลยนะโทรมาปรึกษาได้อะไรได้นะ
ครับผม
ลูกค้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร
เข้ามาฟังเสียงได้นะ
ก็ <laughs> ปรึกษาได้
มามามาเจอตัวเฮีย
แล้วถ้าเข้ามาก็เจอ เข้ามาอย่างไงก็เจอฮะเพราะว่าเฮียต้อยจะอยู่ทั้งวันจะไม่จะไม่ไปไหนเลยนะจะอยู่ทั้งวันถึงเย็นจะไม่ไปไหนเลยฮะจะไม่ออกไปไหนเข้ามาก็เจอนะมาปรึกษาได้อะไรได้
เออ เออ ครับ ครับผม
เนี่ยอย่างตู้ ตู้ตู้ทั่วไป อย่างลูกค้าจะเอาตู้อันอันนี้เป็นเอ่อเป็นตู้สิบห้านี่เป็นตู้บ้านนะตัวนี้จะเป็นห่อหนังห่อหนังถ้าลูกค้าจะเอ่อจะเอาเป็นพวก
ครับ
power mix
ครับ
ก็ได้หรือว่าลูกค้าตัวนู้นแค่เขาเรียกอะไรแอมหน้าลาย
แอมหน้าลายใช่
ทั่วไปนะแต่เฮียต้อยเรียกเป็นแอมบ้าน
<laughs> แอมบ้านนะ
แอมบ้านตัวนี้ก็ห้าร้อยวัตต์นะห้าร้อยวัตต์
แล้วแต่คนจะเรียกเฮีย เพราะว่า
ตัวนี้เป็นลูกค้าเลือกได้นะจะเอาทรงจะเอาเป็นไม้ตู้พ่นสีทรงนี้
ครับ
ก็เลือกได้ราคาเท่ากันนะราคาเท่ากันจัดเป็นชุดลูกค้าสามารถบอกได้เลยว่าเอาตู้พ่นสีเอาตู้ห่อหนังนะแหลมดอกเหมือนกันนะแหลมไอ้แต่ไอ้รุ่นนี้ต้อยใช้ดอกห้าร้อยวัตต์เอาเอาดอกของแม่เหล็กร้อยหกสิบ
ครับผม อืม
ห้าร้อยวัตต์ที่ที่ไปทำตู้ sub อ่ะที่ไปทำตู้
ครับผม
sub bass ไอ้สิบห้า บี วี สิบห้าออเดอร์หกเนี่ยเอามาเอามาใส่ตัวนี้นะมาใส่ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ต้องใช้แอมสูงหน่อยฮะ
ครับ
ต้องใช้ห้าร้อยวัตต์
อันนี้ก็คือมันมันจะเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากได้ชุดชุดย่อมย่อมเนาะ
อยู่อยู่อยู่ในบ้านย่อมย่อมอันนี้ไม่ถึงหมื่นนะ
อืมราคา
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ถึงหมื่น
มีเงินไม่ถึงหมื่นแล้วก็ฟังเพลงได้อย่างเงี้ย
จะฟังเพลงได้เสียงดีด้วยนะเสียงดีด้วยเรื่องเสียงเยต้ารับประกัน
เออใช่ใช่ใช่ ครับผม
เนี่ยพวกนี้รับประกันหนึ่งปีหมดแต่ดอกไม่รับประกันเท่านั้นเอง
โอ้ครับ
ลูกค้าเลือกได้นะจะเอาเป็นแอมคาราโอเกะเลือก
จะเอาแอม
อีคิว เชื่อมต่อบลูทูธ เชื่อมต่อบลูทูธเล่นการ์ด ยู เอส บี อันนี้ก็เชื่อมต่อทุกอย่างต้องเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดอันนี้ก็ร้องเพลงคาราโอเกะเป็น
ครับ ครับผม
power mix ลูกค้าเลือกได้นะราคาไม่ถึงหมื่นเป็นชุดไม่ถึงหมื่นก็จะมีตู้สองใบนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ลูกค้าเลือกได้เลยเอาตัวไหนก็ได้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 ตัวเดียวฮะ
จะเอา ก็คือสลับสลับได้ใช่ไหมเนี่ยอ๋อ
ได้ได้ได้เลือกได้มาถึงก็เลือกได้หมด
อันนี้ก็สามารถเลือกได้นะ
มา เลือกเลือกได้เลือกเลือกได้หมดเลยตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อตัวนี้ก็ทำพรุ่งนี้จะมารับกันเยอะ <laughs> บายบายฮะบายบายทำเตรียมไว้
โอ้ โอ้อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาต้องจองจองกันไว้เยอะเลยไหมเฮียก่อน
ทำ ส่วนส่วนใหญ่เขาจะโทรมาจองโทรจองแล้วเขาโอนตังเลย
อืม อืม
โอนตังเดี๋ยวนี้ลูกค้าชอบโอนตังก่อนฮะ
ก็บาง <coughs> บางคนก็จะมาดูของก่อนใช่ไหมเฮีย
ใช่ใช่ไม่เป็นไรดูจะดูก่อนหรือว่าลูกค้าเอ่อที่เฮียต้อยบอกพูดเสมอว่า
อืม
เอออย่างเข้ามาอย่างเข้ามาเนี่ยลูกค้าเข้ามาชมได้เลยฮะเข้ามาคุยดูไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็พร้อมวันไหนแล้วเราค่อยเข้ามาก็
ครับ
ก็ก็แล้วแต่แล้วก็
อันนี้ก็คือจัดเตรียมไว้เลยนะเนี่ยแล้วก็หุ้มหุ้มพลาสติกไว้นะครับนี่
จัดเตรียมไว้ นะถ้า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 ตามวัดตามหลวงพ่อคอนเสิร์ตเขาจะเอาเป็น rack
โอ้
เขาจะเอาเป็น rack ที่ที่ใส่มีเป็นตู้อย่างนั้น
เป็นแหลกแบบ อ๋ออย่างนั้นเก็บเก็บสะดวก
ถ้า ถ้าทั่วทั่วไปบางทีเขาก็ประหยัดงบ
อืม
เขาก็เอาอย่างนี้ก็ได้ก็มีให้เลือกฮะมีมีให้เลือกทุกอย่าง
<laughs> อ๋อมีให้เลือกเยอะเลยของนากาชินี่มาคือต้องมีให้เลือกเยอะเลย
มาไม่อย่างไม้นะไม้นากาชินี่มีให้เลือกตั้งหลายแบบฮะ
โอ้นะ <laughs> จะเอาแบบไกลหรือไม่ไกลเมื่อก่อนเคยมาลองกับเฮียเฮียยืนไปไกลมากเลย
ไกลไกลคือเฮียต้อยชอบปรับปรุงเรื่องไม้
<laughs> อ๋อครับ
อย่างไม้รุ่นล่าสุดนะ
อืม
รุ่นที่เฮียต้อยปรับปรุงที่รุ่นหกสามหกที่หลวงพ่อก็ชอบอ่ะ
ครับ ครับ
หลวงพ่อนักร้องก็ชอบอ่ะ <laughs> ตัวนี้ปรับปรุงซะทุกอย่างเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
<laughs> ครับ
ที่ปรับปรุงอะไรไม่ดีมาปรับปรุงหมดอ่ะราคาก็จะสูงขึ้นไปอีก อ่ะเขาเรียกตัวท็อป ชอบชอบชอบปรับปรุง
และแต่ราคาสูงลูกค้าก็ชอบเฮียเพราะว่า
อ่าลูกค้าส่วนส่วนใหญ่หลวงพ่อ
ของของดีของดีไง
หลวงพ่อจะเอาไมค์ตัวนี้หมดเลยฮะ
อ๋อ
โทรสั่งทุกวันเลยไปเปลี่ยนของเก่าตัวท็อปก็คือตัวที่กล่องแดงๆที่ที่เมื่อกี้
อืม ครับ
จะเป็นตัวท็อปก็คือตัวนี้ป่ะเนี่ย
ครับ
เออตัวนี้เลย
โอ้โห
เนี่ยเนี่ย
นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวที่ได้ ได้ มกของบริษัทนากาชินะเป็นตัวท็อป
ครับผมของนากาชินะครับนี่
นะรุ่นนี้เลยนะ
ครับผม
รุ่นนี้เลยลูกเอ่อหลวงพ่อหลวงพ่อโทรมาปุ๊บบอกแอดมินบอกต้องกล่องนี้เท่านั้นกล่องอื่นไม่เอาต้องแบบนี้เท่านั้นนะต้องเอารุ่นนี้เท่านั้นนะ
อ๋อ
เนี่ยตัวนี้รู้สึกก็เอ่อเป็นเป็นกล่องอลูมิเนียม
ครับ
ตัวนี้ห้าพันเก้ามั้งห้าพันเก้าใช่เป็นกล่องอลูมิเนียม
ครับผม นะครับเป็นมอ
ด้ามก็เป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะตัวด้ามจะมีน้ำหนัก
ครับ ครับ
ทั้งตัวครับเป็นอลูมิเนียมนะอลูมิเนียมสัญญาณก็ที่มันรบกวนวิว่าวิว่าเออแต่ไอ้เรื่องไมค์เนี่ย เอ่อถ้าเฮียต้อยให้ต้อยแนะนำนะ
ครับ
เรื่องไมค์นี่นะ ถ้าลูกค้าซื้อนะถ้าลูกค้าซื้อไปร้องเพลงลูกค้าซื้อไปใช้นะ เฮียต้อยแนะนำว่าซื้อซื้อดีไปเลย
ซื้อแบบดีไปเลยนะเฮีย
ดีไปเลยซื้อซื้อ
จะได้ไม่ต้องมีปัญหาตามหลังนะครับนะ
แล้วแล้วซื้อแบบกักกักเนี่ยบางทีหงุดหงิด หงุดหงิด หงุดหงิดแต่มันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณ
อ๋อครับผมครับ
งบประมาณนะ
You are listening to ดี เจ เจ อาร์ in the mix.
ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง
In the mix.
คนนี้มันคืออีเมลใหญ่